จากจิตจากที่ตามมาคนที่ฝึกทางสมาธิตามกล่าวว่าอำนาจของสมาธิย่อมแก่กล้ากว่าพวกฝ่ายปัญญา นะ เรียกว่าผลพลอยได้จากการฝึกจิตสมาธิเนี่ยมักจะมีคุณพิเศษมากกว่า นอกจากคนที่อบรมแม้ทางฝ่ายวิปัสสโกเนี่ยได้บำเพ็ญมาแต่ชาติก่อน ฟังให้ดีนะนิสัยก่อนเก่าทุนเดิมบารมีเดิมบางองค์พอสำเร็จปั๊บได้ ชละพิญญาเลย ได้เจเตวิชโชชละพิญโยหรือจตุรปฏิสัมพิปัตโตมีบางท่านบางองค์เพราะทุนเก่าแต่ชาติเดินได้บำเพ็ญมา ของเก่ามันมาต่อเข้า เรียกว่าทุนเดิมบารมีเก่ามันมาส่งเสริมนำมาให้ผลได้เช่นเดียวกัน นะ บางองค์พอสำเร็จได้ตาทิพย์ได้หูทิพย์โดยชาตินี้ไม่ได้ฝึกแต่เคยบำเพ็ญมาแต่ก่อนเก่า ญาณรู้ญาณเห็นที่ลึกซึ้งมันเกิดเอง อันนี้ยากต่อการอธิบาย แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริง แต่มาไม่สงสัยอย่าว่าแต่ครั้งพุทธกาลแม้ยุคปัจจุบันก็ยังมีอยู่ บุคคลได้ตาทิพย์หูทิพย์ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เกินวิสัยนะหรือแสดงฤทธิ์ทางจิต เรียกว่าปรัตตจิตรู้จิตใจผู้อื่น หรือแม้แสดงฤทธิ์ทางจิตไปแสดง <coughs> กายวิหารให้ปรากฏอยู่ในที่ต่างๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่มาไม่สงสัยเรื่องนี้ และขอยืนยันด้วยว่ามีจริง แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องดับทุกข์ พระเจ้าไม่สรรเสริญ เรื่องดับทุกข์คือเรื่องที่เรารู้เข้าไปในจิตรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันสภาพความเป็นไปในกองสังขารนี่ อันนี้เป็นทางตรง